ทั่วราชอาณาจักรดีไหมครับ เมกสิทธิ์ที่ทำในโรงหล่อเขาใส่ทองคำไหมคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอันนั้นผมไม่รู้จริงๆแต่ที่ผมทำอ่ะผมใส่ทองในพิธี นะครับคือตอนที่ผมเทหล่อหน้าอุโบสถวัดถ้ำขุนแผนน่ะพระเกจิต้องคุมธาตุทั้งสี่ด้วยครับต้องนั่ง นะฮะ บริกรรมคาถาคุมธาตุทั้งสี่ตลอด ครับพี่เพปานสวัสดีครับอ่าสวัสดีทุกๆท่านเลยพี่ดานุเดชพี่พิสิทธิ์อ่ะร้อยแปดสิบสองท่านอีกนิดเดียว นะครับดีไหม ผมปักผมจะทำเพจ รับซื้อพระเก่าผิดพิมพ์ ทั่วราชอาณาจักรแต่ให้เก่าดีไหมครับ อ่าน่าสนใจนะ ครับการเล่นพระครับง่ายๆครับ ที่ผมพูดเสมอว่าทุกวันนี้มันเหมือนไม่ได้เล่นพระนะฮะมันเหมือนกับหาตังค์จากพระ นะครับการเล่น นะครับหรือว่าการสะสมอะไรก็แล้วแต่เขาเล่นของหายาก นะครับทุกวันนี้พระหายาก นะ ไม่ใส่ใจศึกษากันแล้ว นะครับคิดมุกหาตังจากวงการพระไม่ว่าจะเป็นนะครับ การออกใบเซอร์การทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่นอกเหนือจากการเอาของหายากมาแลกเปลี่ยนกันผมว่า มัน มันก็ไม่ได้ผิดบาปอะไรนะ นะครับแต่ก็อย่าไปทำให้พระแท้เขาดูลดคุณค่า นะครับ อ่า ใช่รับเช่าพระเก่าผิดพิมพ์ทั่วราชอาณาจักรนะพี่ชายใจพระนะ เพราะอย่างนี้ครับ พระเก่าเนี่ยความเก่าคือสิ่งที่เกิด ในยุคที่ยังไม่มีพระเก๊ เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ โคทุกวันนี้คนกำหนดพิมพ์เนี่ย เขากำหนดตามที่ตัวเองเคยเห็น แล้วเมื่อเขาไม่ได้อยู่ในตอนการสร้างเขาจะเห็นครบทุกพิมพ์ทุกแบบไหม อันนี้คือสิ่งสำคัญ คำว่าพระนอกพิมพ์เนี่ย นอกพิมพ์ใครล่ะ นอกพิมพ์ที่เซียนพระเคยเห็น แต่ผมว่าไม่ได้นอกพิมพ์หลวงพ่อนะ กระถ้วยกระเบื้องช่วยสังคโลกกาน้ำชาเงี้ยเขามีพิมพ์ไหมล่ะ แต่เขาเล่นกันได้ยังไงเขาเล่นกันได้ด้วยความเก่าเขาเล่นกันได้ด้วยตัววัสดุ ที่สร้างอ่ะต้องเป็นวัสดุ ที่มีในอดีตเหมือนกัน ใช่ไหมครับส่วนพระเก่าผิดพิมพ์เนี่ยบอกเก๊เนี่ย ผมรับซื้อแล้วกัน นะถ้าเกิดว่าทำเนื้อทำความเก่าได้แบบนี้ทำพิมพ์ถูกไปเลยทำพิมพ์ใกล้เคียงไปเลย เนี่ย ก็เห็นพระเก๊ก็ทำได้ในพิมพ์เหมือนนะครับ ถูกไหมแต่ถ้าพระที่เนื้อหาสาระความเก่ามันเก่าแล้วเนี่ยพิมพ์ที่แบบว่า เพี้ยนเพี้ยนแบบหลุดโลกไปเลยเงี้ย นะเอามาขายผมได้แต่ไอ้คำว่าเพี้ยนเนี่ย นะครับ ต้องมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ คือฝีมือช่างแกะแม่พิมพ์เดียวกัน อารมณ์เดียวกับช่างแกะตลับทองอะครับตลับทองทุกใบที่ถูกแกะโดยช่างคนนี้ ใบไม่เท่ากันหรอกครับ อ่ามันไม่เหมือนกันหรอกครับเพราะเขาแกะงานทองตลับทองเนี่ย นะเขาแกะมือ นะครับเขาเป็นงาน handmade อ่าแต่เรารู้ได้ยังไงว่าเนี่ยเป็นงาน ตลับทองร้านนี้ ฝีมือคนแกะ ฉะนั้นเหมือนกันครับพระเก่าเนี่ยถ้าเป็นศิลปะการแกะเนื้องานมองให้ลึกว่าเป็นช่างคนเดียวกัน นะความเก่าเท่ากัน เนื้อหาสาระมวลสารเดียวกัน นะครับใครบอกเก๊ใครบอกผิดพิมพ์ผมรับซื้อ ผมว่า นะความเก่าเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ แต่พิมพ์อะทำได้แน่นอน ขอแบ่งเมกสิทธิ์ เมกสิทธิ์รู้สึกว่าวันนี้จะเหลือเช็คมาแล้วนะเหลือพิมพ์มหาลาภใหญ่ที่พอแบ่งให้ได้ ใช้ไลน์ไหนให้ส่งพระหาผมต้องบอกพี่น้าอย่างนี้ก่อนว่าคือส่งมาผมก็ไม่ค่อยได้อ่านหรอกครับ เพราะว่าถ้าผมมัวแต่อ่านไลน์ทุกๆท่านอ่ะผมจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยวันนี้ผมก็ผิดนัดผู้ใหญ่ไปท่านหนึ่ง นะครับผมประกาศในไลฟ์ตอนนี้เลยนะครับว่าถ้าจะเอาพระมาให้ผมดู ผมรับดูให้วันพุธวันเดียว อ่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยถ้าจะมาหาผมเนี่ยวันพุธวันเดียว นะครับผมดูให้เต็มๆตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปจนจบงาน นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมไม่นัดและไม่ระบุเวลาเนี่ย ผมจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้เลย นะบางท่านก็มาจากระยองบางท่านก็มาจากขอนแก่นบางท่านก็มาจากพิจิตร นะครับแล้วผมจะทิ้งพี่น้องมาได้ยังไงฮะ ถูกไหมฮะแต่สิ่งที่ผมนัดไว้เนี่ยมันก็จะเสียหายคลาดเคลื่อน นะครับฉะนั้นถ้าใครอยากจะนำพระมาให้ผมดูวันพุธมาเลยนะครับก็ถ้าส่งไลน์ให้ผมดูส่งเฟซให้ผมดูแล้วผมไม่อ่าน นะครับไม่ต้องโกรธเคืองส่งให้คนอื่นดูก่อนได้ อ่าถ้าคนอื่นเขาดูให้แล้วพี่ได้ความกระจ่างแจ้งแล้ว ก็ไม่ต้องมาถึงผมอ่าแต่ถ้าคนอื่นดูแล้วพี่ยังรู้สึกไม่เก็ตยังไม่กระจ่างแจ้งมาเอาพระจริงๆมาหาผมที่ราชบุรีดูให้ฟรีไม่คิดตังค์นะครับโอเคครับผม ขนาดเหรียญบาทที่ใช้ทุกวันนี้ยังปั๊มผิดเลยครับผมอ่ะไป วันนี้นะ อ่าภาพชัดเจนโอเคทำไมวันนี้ผมเตรียมถาดใหญ่กว่าปกติ คือวันนี้เป็นวันที่หลานชายผมอะเก็บของเก็บคือ เยอะพระเยอะแล้ว นะครับก็เลยนะฮะ นะ นำพระเครื่องมาดูกัน นะก็เหมือนกับได้ ค้นพระมาครั้งหนึ่งเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมมีพระอะไรบ้าง อ่าเพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าผมมีพระอะไรบ้าง อยากเห็นพระเครื่องของผมไหม เก่าใหม่ไม่รู้ ครับคือ นะใครอยากเห็นพระเครื่องของผมบ้างพิมพ์มา อ่ะนะถ้าใครอยากเห็นพระเครื่องของผม พิมพ์มา เอาแบบว่า เหมือนคุณได้ไป นะตลาดพระเลยอ่ะ อ่ะส่วนในถาดนี้ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถาดนี้ก็ไม่รู้ว่ามีพระเครื่องอะไรบ้างนะฮะ อ้าวถาดนี้ อุ้ยมีหลวงพ่ออุทัยรุ่นสอง อ่า ถาดนี้มีหลวงพ่ออุทัยรุ่นสองสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม อ่ะนี่ ผมไม่รู้ว่ามีพระอะไรบ้างนะแต่ เอาที่ว่าอยู่ตรงหน้าเนี่ย ถ้าบอกตรงไม่รู้จริงๆนะว่ามีหลวงพ่ออะไรบ้างเอาจะหลุดจะตกอะไรก็เฮ้ยอันนี้ปู่จันฉลกหลำนี่ ครับขอบคุณมากๆเช่นกันครับเอาเนี่ย อันนี้หลวงพ่อ จะขยับจะเหมาขยับจะเหมาก็ ติด นิดนิดหน่อยหน่อยติดนิดนิดหน่อยหน่อยโอเคนะฮะติดนิดนิดหน่อยหน่อยติดนิดนิดหน่อยหน่อยมีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนนะ
อย่าดูอย่าดูอย่าดูเหมาไปเลย
เฮ้ย
หลุดไปเลย
จะไม่ดูได้ไงอ่ะหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงสวัสดีครับพ่อบ้าน มีอะไรมาเสิร์ฟบ้าง
มันเกิดมันเกิดป่าวันนี้
วันเกิดเหรออ่ารอเลยจัดเมกสิทธิ์มหาลาภใหญ่ไปหนึ่งองค์สินะครับ
อืม
Happy Birthday นะครับพ่อบ้าน พยันหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงแล้วครับเพื่อนๆ แม่ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะครับ
ไอ้ที่คุยไว้นะ
โอเคครับพ่อบ้านรู้เรื่องครับอ่ะนะครับ Happy Birthday Happy Birthday
ขอบคุณหลาย
โอเคครับ
ป๋า เดี๋ยวจะมีสิทธิ์ใหญ่นะ
จัดเมกสิทธิ์ใหญ่ นะครับให้องค์หลวงพ่อบันวัดด่านระนอง อือหือ ผมขยับจะเหมาอยู่แล้วนะเนี่ย พ่อปาน พยันแท้ๆนะครับทั้งนั้นเลย อ้าวนะครับ ในตรงนี้น่าจะมีนะครับ อ่ะ เพื่อนๆก็ พร้อมยังตกเป็นตกหล่นเป็นหล่นเนาะให้เขาไปเนาะ อ่ะในถาดนี้นะ เฉพาะในถาดเนี้ย มีอะไรบ้างก็ไม่รู้เยอะอยู่เหมือนกัน เนี่ย เฉพาะในถาดเนี้ยเอาห้าพัน อ่าเฉพาะในถาดเนี้ยเอาห้าพัน เนี่ยถาดแดงเนี่ยนะ เอาห้าพัน มีอะไรบ้างไปดูกัน นี่รูปหลังตะกรุดเพราะเปลี่ยนวัดเกาะหลัก อ่ะเนี่ยนะครับก็หลานชายผมบอกว่านะนะโอ๊ตให้เหลือพระน้อยๆหน่อยอ่ะจัดให้เข้าไป นะฉะนั้นใครเอาถาดนี้ห้าพันบาทพิมพ์ปิดไปนะ
โอ้ยห้าพันบาท
อ่ะ
มีเหลือพยานไหม
พยานพยานไม่เกี่ยวดิโอ้โหพยานนี้
อ๋อผมว่าก็ตายเลย
พยานนี้นะครับนะอ่ะ
นี่ก็คุ้มแล้วห้าพันบาท คนซื้อคุ้มเลย
ถ้านี่กรมหลวงชุมพรนะ ถ้าไม่คุ้มเราจะให้ไปทำไมล่ะอ่ะโอเคถาดนี้เก็บไว้เจ้าโอ มา สวัสดีครับอ่าง่ายๆนะครับ การเล่นพระเครื่องเก่า คือได้ตังค์ นะเก่าคือได้ตังค์ อ้าว ต่อไป นะครับวันนี้ เก่าคือได้ตังค์เป็นยังไง นะครับเก่าคือได้ตังค์เป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าพระเครื่อง นะ บางครั้งอะนะผมอยากจะบอกว่า เวลาเจอพระ ไม่จำเป็นถ้าเกิดยังไม่มีความรู้นะ ไม่ถ้าไปเจอพระเนี่ยเอาง่ายๆก่อนเลย คุณดูเก่าให้เป็นน่ะ คุณได้ของดีแน่นอน แล้วพระเก่าอ่ะ มักจะมีราคา กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแทบทุกหลวงพ่อ นะฉะนั้นเวลาคุณไปเจอพระ ตูมเนี่ยง่ายๆ คุณหยิบขึ้นมาเนี่ย เหรียญเป็นข้างเลื่อย เนี่ยเหรียญเป็นข้างเลื่อยเนี่ย เห็นไหมเห็นรอยเลื่อยไหม เนี่ย ให้เป็น หลวงพ่ออะไร ก็ขายได้
แน่นอน
เพราะข้างเลื่อยอ่ะ มันคือเหรียญเก่าในยุคอดีต นะถ้าข้างเลื่อยไปเจอตรงกับ พระดังๆเช่นวัดหนัง พอเปลี่ยนวัดใต้ ได้เป็นล้านเลย เออ ได้เป็นล้านเลย เห็นไหมหยิบมาปุ๊บไม่ต้องอะไรมาก นะครับเดี๋ยวขอยก ถาดนี้ขึ้นก่อน เนี่ยสไตล์การเล่นพระของเซียนพระเวลาไปวางสนามเลยนะผมจะบอกให้เนี่ยยกอย่างเงี้ย นะครับ คุณหยิบขึ้นมานะ ปัง ให้เป็นเหรียญตีกระบอก นี่ ถ้าเป็นเหรียญตีกระบอก อย่างนี้ คือเป็นเหรียญ ยุคเก่า ขายได้หมดทุกหลวงพ่ออ่ะเหรียญตีกระบอกอ่ะ ถ้าไปตรงกับพ่อม่วงบานทวนพ่อหัววัดกลางวังเย็น แพงเลย ถ้ากระดานศาลเจ้าเกิดประสบการณ์แหละครับพี่เทิดไทย ผมบอกเลยสมัยก่อนอ่ะ พ่อค้าไก่อ่ะ มีดสับไก่อ่ะสับนิ้วตัวเองเต็มๆกุมนิ้วนี่คิดว่านิ้วขาดอ่ะ พอผ้าคีริ้วเช็ดนิ้วไม่เป็นอะไรเลยอ่ะแขวนท่ากระดานศาลเจ้าเนี่ยนะครับ
ที่รถชนอีกนะ
เยอะประสบการณ์ท่ากระดานกุศาลเจ้าเห็นไหมฮะถ้าคุณหยิบมาปังเนี่ย นะครับ เป็นเหรียญตีกระบอกห่วงเชื่อม หลวงพ่ออะไรก็ได้ตังค์ นี่ฉะนั้นถ้าคุณดูเก่าเป็นพระเก่าเนี่ยคุณเอาไป นะ ให้เซียนดูเนี่ย ได้ตังค์ทุกองค์แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเก่า นะก็ต้องดูจากวิธีการทำอย่างพระยันน่ะ อ่าถ้าเป็นเย็บมือ ก็เก่าถ้าเป็นเย็บจักรก็ยุคใหม่ ใช่ไหมฮะ ก็เหมือนบ้านไม้ในอดีตอ่ะถ้าเป็นใส่สลัก ก็เป็นยุคเก่าถ้าใช้น็อตขันก็เป็นยุคใหม่ นะฉะนั้นถ้าเรารู้เทคนิค ในการดูเก่าให้เป็น คุณได้ตังค์แน่นอน อย่างผมยกตัวอย่างอ่ะรู้จักพระดัง เข้าไปในบ้านคน เพราะเงินบางทาน ปู่สุขปากของมะขามเท่า นะ อ่าพอเปลี่ยนวัดใต้รู้จักชื่อ หยิบเหรียญมาอ่านชื่อเจอคว้าไว้ก่อน พอเวลาเอามาให้เซียนดู อยากขายเป็นย้อนยุคซะ อ่าเป็นเหรียญย้อนยุคเป็นเหรียญรุ่นใหม่ซะข้างปั๊มมาเลย แต่อีกคนนึงไม่รู้จักพระดังเลย แต่รู้ว่า อะไร คืองานในยุคเก่า เข้าไปเสร็จดูเหรียญข้างกระบอกก่อนเลย อ่าเข้าไปเสร็จดูเหรียญข้างเลื่อยก่อนเลย เห็นไหมฮะดูข้างเลื่อยหยิบข้างเลื่อยหยิบข้างกระบอกมา ถูกไหมพอออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วพระข้างกระบอกข้างเลื่อยก็ไม่เป็นพระแพงหมดอ่ะ เพราะอะไร เพราะพระเกจิที่แพงๆอ่ะท่านมักจะมรณภาพไปแบบเกือบจะร้อยปีแล้วฉะนั้นของท่านก็เก่าก่อน เนี่ยเทคนิคง่ายๆในการเล่นพระ ให้ได้ ถ้ายังไม่รู้เยอะ ดูเก่าให้เป็น อ่าดูเก่าให้เป็นเนี่ยได้พระมาแล้วนะค่อยมา search Google ก็ได้สมัยนี้มีตัวช่วยหลายอย่าง อ่าพอมา search Google ปุ๊บนะตรง นะครับกับเหรียญแพงก็ได้ตังค์ นะเทคนิคง่ายๆของผมดูเก่าให้เป็น นะก็เล่นพระได้ดูเก่าให้เป็นก็ไม่โดนพระเก๊ดูเก่าให้เป็นก็หารายได้จากพระเครื่องได้ง่ายไหม อ่าพ่อนาฏมีท่ากระดานไหมโอ้โหท่ากระดานท่านแพงจะตายครับ นั่นแหละครับท่ากระดานกูสารเจ้าเป็นที่หวงแหนของคนราชบุรี นะครับผมบอกให้เลยอ่ะ ฉะนั้น พระเครื่องต่างๆไหนโอ
ฮะ
มี พระอะไรเหรออีกหยิบมาดิหยิบในเซฟมาดูสิ
โอ้โห มากมาย
โอ้พระยัน นะหลวงพ่อทองทองสุขนะ อ่ะ เห็นไหมครับเวลาหยิบมาปุ๊บ เหรียญนี้อ่าแท้ดูยังไง คุณดูเก่าให้เป็นทุกอย่างจบ
เอาเอาเอาหลักๆเลยนะไม่เอาย่อยนะ ถ้าเอาย่อยโอ้โหเปิดกี่ถาดไม่รู้อันนี้เลย
ฮะ อ่ะอันนั้นมีอะไรลูก
โอเคนะ
มาเอามาดูสิ
เดี๋ยวพอค่าเรียมนี่ก็โห แล้วนู่นอีกแต่นู่นอีกนู่นอีก
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ผมก็อยากดูว่าผมเหลือพระอะไรบ้าง แค่นั้นเอง นะฮะ พระบางอย่างอ่ะก็ไม่รู้ว่านะ เราเหลืออะไรบ้าง รู้เพราะเงินเนี่ยมามีเท่าไหร่อ่ะขนมาขายผมเลยนะผมชอบ ดูว่าผมเหลืออะไรอ๋อเหรียญปูกิน วัดหนองบัว เนี่ย อาจารย์ใหญ่ นะสอนวิชาให้กับ นะ พระที่เข้ามาเรียนเล่นแร่แปรธาตุผู้สืบทอดตำรา ของการเล่นแร่แปรธาตุไว้
อันนั้นอันนั้นผมเก็บครับไม่ใช่น้อยเก็บอันนั้น
อืม อันนี้ก็เป็นเหรียญ นะที่ ที่ยังหาความชัดเจนไม่ได้ ปากน้ำมีเนื้อทองคำไหม รุ่นอะไรอะครับต้องถามก่อนว่าปีอะไร
นี่นะ
ไหนพี่โอมีพระอะไรอีก
นี่ไง
<laughs> นาดิบมาดิ
นี่ผมกลัวจะปนกันนะเพราะผมแยกอันนี้กันนี้ไว้ไง เทรวมมาแล้ว เทเลยเดี๋ยวเขาดิ
นะ โอ้โหเพื่อนๆ รูปนี้ซื้อมาสองสามหมื่นกว่าบาท
โอเคแล้วโอเคแล้ว
นะ มาเอามีอะไรมาดูอีก คือไม่รู้จะเก็บยังไงอะครับก็เก็บแบบนี้อะครับพระเครื่อง
หันกล้องมานี้ดีกว่าเนี่ย
ผมอยากให้เพื่อนได้ดูนะครับว่าพระเครื่องเนี่ย นะฮะ อ่ะอย่างเงี้ย ผมบอกเลยรูป ถ้าถามผมนะ สร้างน้อยกว่าเหรียญ เอาว่าผมชอบรูปส่วนตัวนะมากกว่าเหรียญเนี่ยจะเห็นว่ารูปหลวงพ่อเงินเนี่ย นะ เอามานะครับ
ใส่แบบนี้
แล้วรูปเนี่ยเขาไม่ได้ทำครั้งเดียวนะเขามีฟิล์มเขาก็อัด บางคนเห็นไม่เหมือนกันเตียหนึ่งแท้หนึ่งเก๊ไม่ใช่นะ นะผมชอบเก็บไว้พระไว้เยอะๆเพื่อวิจัยเห็นของเยอะอ่ะ มันก็จะไม่ต้องจินตนาการเห็นของน้อยก็มีองค์เดียวก็จินตนาการอาจจะอยู่นั่นแหละ เห็นเยอะๆแล้วฮะจะได้ไม่ต้องจินตนาการอันนี้อะไร ทำไมวันนี้ผมรู้สึกผมง่วงตลอดเวลาผมผมผมไม่เข้าใจอ๋อ อันนี้เป็นพระนางพญา
ที่ตัดที่ตัดอ่ะ
อันนี้แตกใช่ไหมลูก
ก็ที่ตัดงานรถเหลือเก็บไว้องค์เดียวไง
อ่านี่เพื่อนๆเนี่ย อันนี้เป็นพระนางพญา ที่ผมได้มาเป็นแผงแล้วก็ตัด แบ่งแฟนเพจไป อย่างเงี้ย อ่าอันนี้ดีเลยพอหยิบมาเนี่ยอันนี้ดีเลย นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับว่าเพื่อนๆว่านางพญาเนี้ยแท้หรือเก๊ นะครับ ประมาณ ตอนเนี้ยทุกอย่างใกล้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเหลืออีกไม่กี่อันครับ เนี่ยผมจะเปิดจองหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดนะครับวันที่ห้าเดือนหน้ารอบสุดท้าย นะครับแล้วก็หลังจากนั้นประมาณสัก สามสี่ เดือนอะตรวจคำผิดตีพิมพ์เสร็จก็ไม่น่าจะเกิน สามสี่ เดือน ปิดตามหาลาภใหญ่สวยมากคนได้ไปใช่ไหมอ้าวนี่ผมถามว่าเนี่ยนางพญาเนี่ยปกติ หลักล้าน ผมถามว่าเนี่ย แท้ไหม โอ้โหเพื่อนโทษนะครับ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันแท้ไหม เออ อ่ะผมผมเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งผมฉี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
เอาไงน้องถุง โอ้เอาไงนี้ ผมพาผมพาชมดีกว่านะ นี่นี่นี่โอ้ย นี่นี่นี่ ห้ามนะครับห้ามเก็บพระแบบนี้เด็ดขาดนะครับ ดูดิ นี่นี่นี่ โอ้ นี่นี่นี่ชั้นแรกนะครับ นี่นี่นี่ชั้นหนึ่ง
อะไร
โอ้โหนี่เต็ม
ไปไปไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ฮะโหนี่ชั้นหนึ่งรถยังไม่จบเลยโอ้ นี่ยังไม่รวมตู้ทางนู้นอีกครับ
ไม่